เฮ้ยไปนอนก่อนไอ้เหี้ยกูนอนตรงไหนก็ได้ปะวางเตียงนอนได้ปะ
ได้นอนไหนก็ได้วางเตียงแล้วนอนเลย
ร้อนเลยอะเดี๋ยวผีมาไอ้เหี้ย งั้นผีก็ไม่ได้ฆ่ากูแล้วเดี๋ยว
ใช่
เฮ้ยเจอโกเลมมันปล่อยโกเลมมาทำไงอะ
อย่าไปต่อยนะพี่ตายเลยนะมันสวยพี่ชุดใหญ่นะผมบอกเลยโกเลมอ่ะ
อย่าไปยุ่งกับมันใช่ปะ
ได้
แล้วมันจะมาตีเราเองปะถ้าเราไม่ยุ่งกับมันอะ
ไม่ตีมันไม่ตีมันตีพวกผี
ไปดิโกเลมกูยอมละครัง
โอ้ละครั้งก็เอาเหรอ โอ้โห พวกเหมืองพี่ไม่ทำแล้วดิพี่
กูยอมละครังกูปล้น ระฆังตีไม่พังสักทีวะ
เขาใช้ที่ขุดอื่นเปล่า
โอ้กูเหนื่อย ขโมยบ้านหลังไหนมาดีวะ เดี๋ยวไปสร้าง
รู้อะ